ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับของดีจากคอกของห้อยวินะครับพี่น้องครับมาใหม่กับเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับมาเมื่อกี้ก็ลงรถมากะอ่าใส่เลยเนาะครับพี่น้องครับงัวหลายเด้อครับเด้ออยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ มาเบิ่งกันกันแล้วแล้วกันนะครับพี่น้อง อ่าพิกัดของคอกห้อยวีนะครับกายอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่าผู้ใดอยากจะได้ตัวใดก็มาเอามีแม่ลูกมาให้เบิ้งให้ชมหลายนะครับพี่น้องครับเอาลงรถมาใหม่เดี๋ยวก่อนอื่นสิไปทักทายกับห้อยวีกันเนี่ยติดไม้ให้เราจะเข้ากันนะครับเออเอาไปติดไม้เข้ากัน อ่ะ
ข้าวเดี๋ยวที่มันมีเสียง
เอออ่ะนี่แหละครับเดี๋ยวราคาจะหัวพร้อมกัน
อ่าได้กันแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะมื้อนี้
ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี งวดที่แล้วนะครับ ก็เหลือหมดครับแต่ว่าก็เหลือบ่หลาย
ครับผม
หัวโทษที่ติดต่อได้กับศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกสี่นะครับศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้นำครับผมเฟซบุ๊กกับวินัยมาแล้วครับครับผม
ครับผม
การรับประกันกันหนึ่งเดือนนะครับสากลทั่วไปครับผม
การส่งล่ะครับ
การส่งกับฟรีทั่วภาคอีสานครับผมภาคเหนือภาคใต้ภาคก็ส่งได้ทั่วไทยแหละครับผมอยู่ที่ราคาคุยกันนะครับเนาะ
ครับ ครับ เอา
เอาเลยรถครับมันแดด
อ่ะ
เดี๋ยว
ผู้ใด
ดีๆลูกให้ทันไหม
เบิ้งกันให้จบกันแล้วกันนะครับบางทีอาจตัวราคาถูกกว่ากะสิอยู่ทั้งหลังเอาตัวใดเบอร์แรกอะ
ดีๆลูก เอาอะไรมาทางพุ่นก็ได้ครับ
เอาอะไรมาทางพุ่นนะครับพี่น้อง
อะไรมาทางพุ่นก็ได้เพราะว่ามัน
เออเอาโดยมูใหญ่ไปทั้งหลังพี่น้อง
ย้อนสอน <laughs> ย้อนแดด
เออมันยังสิบ่ย้อนแสงกะสิเริ่มมาทางนี้เนาะกะสิเอาแบบสดๆให้เบิ้งบรรยากาศการถ่ายคลิปไปน้ำนะครับพี่น้อง
เรื่องกินยาบ่ต้องห่วงนะครับ
นี่แหละ เรื่องกินหญ้าบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ นี่
ว่าว่าเขามียากิน
โอ้ เบอร์แรกเอาเอาแม่ลูกนี่เนาะ
นั่นแหละครับเอาตัวนั้นเข้านั่นเลยครับนั่น
เออนี่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ พาพี่พาน้องเบิ่งเอานี่เบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
เอาลูกเทียบๆเลย
ลูกโตแม่งามๆนะครับ ลูกจักเดือนแล้วครับครูนี่
ลูกประมาณสี่เดือนกว่าครับ
ลูกนี่ประมาณสี่เดือนแม่นี่สูงเท่าไหร่
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกอันนี้ลูกแรกมั้งเนาะ
ครับผมลูกแรกครับ
อ่าแม่ทับไปนี่
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างอันนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ไอ้ลูกไอ้ฮิวโก้ครับผม
ลูกฮิวโก้ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องให้เบิ้งถ่ายยางก่อนนะครับเนาะ อ่าลูกฮิวโก้นี่แม่เพิ่นนะครับเออเอาโอเคมุมนี่เห็นแล้วชัดแล้วคู่นี่เท่าไหร่นี่ห้อยวิ
อย่าไปลูก เอา สองหมื่นสี่พันแล้วกันครับ
เนี่ยสองหมื่นสี่พี่น้องผู้ใดมักแม่ลูกเทียบๆงามๆนะครับเนาะ
สองหมื่นสี่ลูกแดงแป๊ดเลย
มาเอาคู่นี่สีแดงเข้มเลยล่ะครับเป็นลูกโตแม่
สาวเถอะ งวลูกแรกครับผม
อ่าเป็นง้อลูกแรกลูกโตแม่แม่ทองว่าง นี่ เบื้องหน้าตาของลูกสองหมื่นสี่ นี่ผู้ใดโทร
เอาเลยครับลูกเสียบๆเลยครับ
ไผโทรไว้ได้ก่อนห้อยวีแล้วไอ้เว้าง่ายอยู่ดอกพี่น้องครับลองไอ้โทรมาเบิ่งก่อนรถนะครับเนาะ
คุยได้ครับคุยได้
สองหมื่นสี่ นี่แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับ อ่ะแม่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกอยู่ดอก แต่ตำหนิ
สี่ห้าสี่เจ็ดพุ่นละครับ
ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ผมมีครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
ตำหนิไม่มีเด้อครับพี่น้อง อ่ะตำหนิไม่มีนะครับ นี่นี่เบิ่งถ่ายยางแม่เพิ่น เออแม่กับโบดลูกกับโบดนะครับเนาะ แม่โบดลูกโบด นะครับ นี่
เห็นดีๆลูก
อ่ะมาทางนี้ลูกนะ
ไปท่าไหมเปลี่ยนท่า ไปอยู่เรียมนั่นไปอยู่เรียมนั่น
อ่ะเล็บ เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับเออนี่เบิ่งมุมนี่ก็ได้
เออเอา
นี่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 
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
นี่แหละครับเอาคู่แรกเออนี่นี่เดี๋ยวมุมนี่จะได้เห็นชัดๆบัดนี้ เอานี่แหละสองหมื่นสี่พ่อครับว่า นะลูกสิกินนมอยู่นะครับ เอาเบิ้งชัดแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวที่สองครับ
คุณนี่นะครับ
เบอร์สอง นะครับเนาะ อ่ะลูกตัวแม่อันนี้ตัวหนาๆจากคลิปก่อนนะครับไปแล้ว
ไอ้ตัว นี่เพิ่นที่ประจำแล้วครับยังไม่ส่ง
อันนี้ลูกตัวแม่ลูกกันหนาคือกัน ลูกพ่อได้จักเดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้ลูกไอ้วิโก้ครับผม
ลูกวีโก้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณสี่เดือนกว่ากันครับผม
สี่เดือนกว่าอันนี้แม่สูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบถึงบ่
กันสีบ้างร้อยสี่สิบห้าบวกนี่เอาร้อยสี่สิบห้าบวกนี่แหละครับ
เอาร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้อง
เอาร้อยสี่สิบห้าบวกนี่ละ
ลูกฮิวโก้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณสี่เดือนกว่าครับผมอยู่ดีๆลูกพี่จะค่ากินเลยเถอะ
ประมาณ สี่เดือนกว่าๆอ่ะสิพาเบิ้งแม่แม่มันกินเก่งๆนะครับพี่น้อง ไอ้แม่ทับไปหรือท้องไปนี่
แม่แม่ยังยังบ่ทับครับผม
แม่ยังบ่ทับอ้าวนี่นะครับพี่น้องเด้อสิไล่ลูกไปเออเอามุมนี่แหละครับโอเคแล้วงามแล้วบัดนี้ อ่ะพอสิได้เห็น อ่ะ นี่เงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ เออเอาคู่ในห้อยวีว่าเท่าไหร่
ราคาเดียวกันครับผมสองหมื่นสี่พันบาทครับ
นี่สองหมื่นสี่นะครับพี่น้อง สองหมื่นสี่ เอาไปหาแม่แม่ลูก สองหมื่นสี่นะครับเออคุณแม่เจ้าของคนกลับบ้านเจ้าของกัน นะครับเอา
มัน
เอาพี่น้องปุ่น
ไล่
ว่าเป็นหยังดอกงัว
มันไล่คลองเสียกขึ้นรถ
ไอ้งัวยังไหลด้วยครับแล้วในป่าผุ่นมาเลือกเอาผู้ใดได้งัวหูกับมาเอาผุ่นมีอยู่สองตัวนะครับพี่น้องตัวแม่ เอาเบิ้งเท่านี้ก็ได้มั้งตัวลูกเพิ่น
มันย่านเสือกไอ้ไล่คลองเสือกขึ้นรถ
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวให้วีให้เราไปไล่ครูต่อไปมาโลดนะครับ
เอาครบนี่เลยครับ
เออนี่นะครับตัวแม่เพิ่นนะครับเนาะ นี่ นี่เด้อตัวสองหมื่นสี่แม่เพิ่นตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ลูกกับบักหนาเด้อครับตัวจริงๆนี่ อ่ะ เดี๋ยวไอ้
มาไปแล้ว
คมที่สามให้เราไล่แม่ไอ้ไล่ลูกมันมานะครับเนาะอันนี้สีแดงเข้มเลยนะครับลูกตัวแม่คือกัน ลูกตัวแม่ นี่ ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้วครับ
หกเจ็ดเดือนได้แล้วครับ
หกถึงเจ็ดเดือนเดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวแม่ลูกพ่อใดบุครับนี่
ลูกพอใดมีใบมีหลอดอยู่ครับมันอยู่ทั้งรถ
โอ้อันนี้จำไม่ได้แต่ว่ามีมีเป็นลูกหลอดนั่นแหละพี่น้อง
ครับผมมีใบมีหลอดครับผมลูก
แม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องบ้าง แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสามบวกครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกบวกนะครับเด้อ อ่ะลูกที่ไหนครับนี่
บ่ลูกแรกกับลูกสองนี่แหละครับ
อ่ะแม่ท้องว่างบ่ลูกแรกกับลูกสองนะครับเด้อ นี่แม่สีแดงเข้มนะครับ อ่ะ นี่เบิ้งลูกเพิ่นเอา คู่นี่ครบนี่เท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
อ่ะคู่นี้สองหมื่นสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง
เอาแล้วครับง่ายๆเดี๋ยวสองหมื่นสามพันห้าร้อยรถ
อ่ะ สองหมื่นสามห้าร้อยนี่แหละลูกใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่ลูกบักใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่นะครับอ่ะเรียกเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่นะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับ อ๋อจะส้นลูกไหมล่ะลูก
สร้างส้นกันบัด
สองหมื่นสามห้าร้อย นะครับ
งานได้ไปน้ำกันบ่
เออนี่
<laughs> แยกแยกลูกแยกแม่ต้น
เออสั่งไงแยกเล็กแยกได้เด้อครับพี่น้อง
แยกได้ครับแยกได้ครับเพราะว่ามันใหญ่แล้ว
แยก มันใหญ่แล้วนะครับเนาะ นี่แม่ขาบ่ถกบ่ถอน แดงเข้มลึกๆอ้างๆคือกันแหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อลึกๆอ้างๆคือกันเลยเนาะนี่ตัวแม่เพิ่นสองหมื่นสามห้าร้อยเด้อครับเออเบิ่งชัดๆแม่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวให้ไปดึงลูกมาอีกเข้าหนึ่งนะครับ
แยกได้นะครับแยกได้มันใหญ่แล้ว
แยกได้ ลูกเท่าไรแม่เท่าไรครับนี่
เดี๋ยว
เออเอา
มักก็ยังโทรมาครับผมมันอยู่ที่ระยะทาง
เออ แยกได้เอา
เอาเหมือนเอาข้างรถ
ไว้เลยครับ นี่อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ้งตัวต่อไปครับ เดี๋ยวตัวต่อไปให้เราไปไล่ลูกมาด้วยครับ ลูกมันตัวไหนบุพี่น้องมันง้อนไอ้แม่ลูกหลายนะครับเดี๋ยวผู้ใดมักหัวโลนใส่ใหญ่ๆเดี๋ยวจะเมืองกัน
ดูมันอยู่นี่ ลุกขึ้นนะลูก
เออลุกขึ้นลุกขึ้นลูก นี่ นี่นะครับตัว อ่าแม่เพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวให้เราไล่ลูกมา นี่ นี่แหละ ใส่กันที่ร้อยสี่สิบห้าอยู่มั้งตัวไอ้ตัวนี้อ่างๆนะครับ เบิ้งให้จบกันแล้วกันครับ เอา นี่ ลูกตัวแม่โอ้ยลูกงามอยู่ตัวพี่น้อง ลูกงามเลยตัวนี้ ลูกตัวแม่ ให้ลูกไป <coughs> เออนี่เอาลูกพ่อใดลูกจักเดือนแล้ว
ลูกช็อกโกแลตครับผมประมาณสามเดือนนี่แหละครับ
ลูกช็อกโกแลตประมาณสามเดือนเออเอายืนเบิ้งลูกกัน เดี๋ยวนะบังเสาเออนี่ ประมาณสามเดือนลูกช็อกโกแลตนะครับเนาะ นี่เนื้อหนังมาหลายเลยแหละแม่เพิ่นทับไปนี่
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างอันนี้ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับให้วิ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม
อันนี้มินมินครับพี่น้องสองหมื่น
เอาเลยครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเลยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ
ลูกเด็ดๆนี่ละ
ลูกนี่ย่างเด็ดเลยเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ข้างนี้นะครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
ผมมีครับผม
ไม่มีตำหนิ <coughs> นี่นะครับ
ลูกเด็ดๆนี่ละแม่ก็สมบูรณ์ดีครับผม
แม่เพิ่น เออเอา
อย่างนี้ลูก
เด็กบ่มีปัญหาหรอกครับผม เอาเบิ่งทางไทยนะครับ
อย่างนี้ลูก อย่างคนมึง
เออ
อย่างไป อย่างนี้ไหมล่ะ
มีแตะกลุ่มกินพี่น้อง
มันกินจริง
กินดีกินเก่ง เอาเน้นเมืองผลงานกันแล้วกันหนังข้อหนาๆนี่แหละครับผม นี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งไหม บ่มีตอนนี้อย่างนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งเงาหาง เบิ่งชัดๆไปเลยนะครับ
ง่วงหมื่นกว่าบาทก็สิ เหี่ยวกว่านี้ครับ
ครับผม
หันหมื่นกว่าบาท
อันนี้ได้ลูกตัวหนาๆลำๆเลยล่ะ
เออ ลูกเด็ดๆพ่อแม่ก็ถือว่าพัน
ครับผม อ่ะ
แม่ก็เยอะลามลึกดีครับ
คู่ต่อไปครับ
ดูต่อไปเอาก้อนแม่ลูกก็ได้สิได้ท้ายลูกเห็น
โอ้ เอา ที่เด็ดนะครับเนาะ
ครับผม
เอาลุกลุกขึ้นลุกลุกขึ้นแม่นี่เด็ดได้นะครับผู้ใดมักสี
สิได้ท้ายลูกสิท้ายลูกกันยังสิไล่แม่ขึ้น
เอา เอออะไรคือน้ำกันเลย
ขึ้นลูกไป
อาจจะได้เห็นแม่ใหญ่พร้อม
ขึ้นลูกสาว
นะครับเออนี่
ค่อยๆลูกลูก
เนี่ยที่เด็ดเลยล่ะอันนี้แม่หัวโล้นบักใหญ่ลูกกับแดงจึงคืง
แม่ร้อยหกสิบผุนละครับ
แม่ใส่ประมาณร้อยหกสิบเด้อครับพี่น้อง นี่ ไอ้ลูกจักเดือนลูกพ่อใด
แสบตาครับนี่ ลูกเขาไอ้
ลูกตัว ลูกตัว
ช็อกโกแลตครับผมเขามุมนะลูก
ลูกช็อกโกแลต ตัวแม่ด้วยครับโอเคเอามุมนี่แหละลูกจักเดือนเหรอช็อกโกแลตนี่
มันเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแม่มันท้องไปนี่
แม่ท้องว่างครับผมแต่ว่าเริ่มติดสัตว์แล้วครับ
แม่ท้องว่าง ลูกที่ไหนครับ
ในเป็นลูกสองครับผม
น่าจะลูกสองเอาคูนี่ใหญ่ๆนี่ลูกตัวแม่ห้อยวิเปิดไว้เท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
คูนี่สามหมื่นเจ็ดผู้ใดมักใส่ใหญ่ร้อยหกสิบแล้วก็แถมสีไปอีกนะครับพี่น้องแถมสีไปอีกนะครับ
เก็บทั้งลูกทั้งแม่นะครับสี
เออ สีแบบแดงแสบตาเม็ดสีที่มันแดงเข้มแดงเข้มเกินปกติอ่ะพี่น้องนี่
ถ่ายลูกเพิ่นกับบักแนวตัดเลยครับ
นี่ ลูกนี่หนาดีเพิ่งทั้งโบดเข้มพร้อมนะครับเนาะ
ถ่ายใกล้บ่ได้ครับมันบ่เต็มจอ
ขันท้ายไก่มันเต็มจออันนี้ผมยืนอยู่ระยะประมาณสองเมตรดิพี่น้องอันนี้กล้องบ่ได้ซูมบ่ได้หยัง ลูกกับสีโลนธรรมชาติคือแม่นั่นแหละ แม่นี่มีเขาติดปีนิดหนึ่งพี่น้องนี่เป็นซ้ำโลนธรรมชาตินั่นแหละ เอาใส่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ สีด้านซ้าย บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะ ใหญ่เอาอันนี้เห็นเบื้องโค้งสร้างนะครับว่าใหญ่ส่ำใดพี่น้องอาจจะย้อนแสงว่าเป็นหยังเออมุมนี้ก็ได้ครับพี่หอยบิบ่ต้อง จับมันก็ได้ดอก
เอา
นี่
ยับเพิ่นลบแม่น่ะจังหน่อย
นี่นี่นี่ของแผ่นหลัง นะครับ เออ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะเชิญเพิ่มแมวออกบ่ โอ้ยเบิ้งทายยางเอ้านี่
เพิ่นมึงยางจังหน่อย
เออเบิ้งทายยางกันเอาออกทั้งพี่ครับแล้วอยากให้เบิ้งทายยางพี่น้อง
คงว่าพี่ลูกคงว่าพี่
คงไปคงไป นี่นี่นี่เออวนใส่ไปเลยครับยางวนไปเลย นี่เบิ้งลูก
เอา
นี่นะครับ นี่ลูกใหญ่ๆหนาๆเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลัง เต็มดีนะครับพี่น้องเด้อ ด้านซ้ายนี่บ่ปานบ่ดัง อ่ะ นี่นี่เบิ้งด้านซ้าย อ่ะ นี่อ่ะผู้ใดมากระโทษสามหมื่นเจ็ดพันแล้วครับผม
เอาเลยครับราคาพิเศษเลย
ตัวใหญ่นะครับตัวจริงนี่พี่น้อง ตัวต่อไปครับ อันนี้เห็นหัวโล้นๆนั่นมันคนละตัวกับคลิปที่แล้วเด้อครับ คลิปที่แล้วหัวท้องตัวบักใหญ่อันนี้เป็นแม่ลูก
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับใหญ่ขึ้นกัน
ว่าลูกมันเป็นลูกกันป่ะครับตัวนี้
แม่ครับแม่
ตัวนี้ลูกงามเลยแหละครับลูกตัวหนาแม่หัวโล้นเอาเบิ้งผลงานก่อน
ครับ
เอาลูกมันจักเดือนแล้วครับ
ลูกวัดสองเดือนกว่าครับ
ลูกพ่อใดนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
แข้งขาใหญ่ๆพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อนี่แหละแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่ก็เอาร้อยหกสิบนี่นะครับ
เอาใส่ร้อยหกสิบพ่อพี่น้อง
ครับ เอาตัวไหนตัวไหนร้อยหกสิบละ
นี่ หัวกะสิลูกแรกมั้งเนาะเบิ้งลักษณะแล้ว
ครับผมก็ลูกแรกครับ
นี่เอาเบิ้งแม่ก่อนนะครับเนาะใส่
เอาตัวแม่ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนี่
เป็นแม่บดใส่ร้อยหกสิบหัวโล้นนี่นี่นี่ เออเอาเบิ้งแม่ก่อนเด้อเดี๋ยวจังเบิ้งลูกเดี๋ยวผมเอออันนี้เบิ้งมุมนี่อันนี้เบิ้งแม่ก่อนเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกคักๆพี่น้องลูกมันอยู่นี่เด้อลูกพอได้ก่อน
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
เคฟสามหนึ่งเบิ้งมุมนี่แข้งขาใหญ่หลังนี่แตกๆเลยแหละครับ
ครับผม
นี่เบิ้ง
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าเบิ้งความอยู่ความย่น นะครับเนาะตัวแม่ดิครับนี่
ก็จะเรียนน้ำแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเด้อ ผมจะพยายามเดี๋ยวเด้อ
มันมักรูป
ออกไปหาแม่กันลูกไปหาแม่กันแล้ว
มันมักให้รูปแล้วเดี๋ยวไปหาแม่พุ่นลูกไป
เออ หาแม่
เข้าไปลูกไปไปหาแม่ยังงามงามเอ
เอา โอเค คู่นี่เท่าไหร่หนูให้วีที่เด็ดนี่
อสวยสวยลูกสวย สวยลูกสวยสวยยศลูกยศ
คู่นี่เท่าไหร่
คนนี้บอก
เมียน
ห้าหมื่นหนึ่งพันเอ้ยห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
หาหมื่นหนึ่งผู้ใดมักใหญ่ๆงามๆเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่ามองเอาเอาสี่หมื่นเก้านะครับ
เอาสี่หมื่นเก้าพี่น้องเออเออ
มองเอาสี่หมื่นเก้าใช่ครับเปิดห้าหมื่นหนึ่ง
อันนี้สี่ สี่หมื่นเก้าพร้อมส่งฟรีสารเลยเนาะ
ครับผม
เออบ่ต้องเอาหาหมื่นหนึ่งพี่น้องสี่หมื่นเก้ามองเอา
อันเปิดห้าหมื่นหนึ่งมันยังสมง้วไหมครับ
เมียน
อันที่ว่าเอาสี่หมื่นเก้าโอ้ยง้วตัวใหญ่นี่อยู่สี่หมื่นเก้าแต่ว่า
นี่เบิ้งแผ่นหลัง เดี๋ยวได้พี่น้องจักหน่อยไอ้สิพาเบิ้งตอนมันแดดออกแล้วครับตอนมันยืนคู่กันเอายืนก็ค่อยวิ เดี๋ยวแดดนิดเดียวกำลังเห็นมาเดี๋ยวผมพยายามอ้อมเบิ้งให้นะครับคู่นี้เบิ้งโดนๆจักหน่อยเด้อสำหรับผู้มักง่วงงามครับผู้ใดเฝ้าก็เลื่อนข้ามไปก่อนเลยก็ได้นะครับเนาะ
งามแท้ครับคมนี่
นี่เบิ้ง
งามใหญ่เลยล่ะครับ
เออนี่แดดกำลังออกมาพี่น้อง นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้ง
ไม่มีก็ค่อยเก่าเก่งปานใด
ใหญ่งามแล้วก็ให้ลูกงาม
ยินดีกันนะลูก
นะครับ
ยินไหม
นี่โอเคแล้วเออนี่นี่นี่
อ้าว
จะเฝ้าคั้นทะลุก็ได้
<laughs>
จะให้เห็นความงาม
เพิ่นอยากให้เก่าพุ่นดิ
อึ๊บ เออ นี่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  นี่นี่นี่พี่น้องเอา นี่ผมอยากมองมาไกลด้วยสุดเห็นแม่ก็ลูก
รับประกันความงามแน่นอนครับตัวนี้สดสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบื้องหลังเอาหันหน้าไปทางเดียวกันกับแม่กันนะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
เดี๋ยวได้พี่น้องผมจัดเออนี่นี่นี่โอเคเอา
ว่าหยอกเพิ่นได้วันนี้ เอา จัดขาไหมลูก
ขา อึ๊บ เออเอาว่าเป็นยังดอกเอา
เขา เอา
อยากให้มันงามนะครับ เอาเอาไปจอดเถอะครับตัวนี้ ใหญ่ๆนี่แหละ
เอายางเพิ่นมึง
เออย่างให้เบิ้ง
ยางให้มึงกัน
ย่างให้เบิ้งกัน นี่
มันจังคัก
หูหูพร้อมนะครับเนาะ
บ่ต้องคิดว่าสิไปไอ้บ่ตรงปกนะครับ
เออ
บ่ต้องย่านบ่ตรงปกใหญ่แท้
บ่ใหญ่บ่เงินได้ละ
บ่ใหญ่บ่เงิน
สองคูหัวโล้น
ความใหญ่นี่
นะครับ อ่ะนี่ตัวต่อไปครับ
เอาเอาไอ้ แม่ท้องก็ได้ครับนั่น
อันนี้แม่ท้องลูกหมู
เอาแม่ท้องลูกหมูเลยครับนั่น
โอ้ตัวนี้งัวท้องไอ้ มาใหม่เด้อครับพี่น้องครับย่างตันเงาหางบักใหญ่เลย นะครับนี่สิพาเบิ้ง เอาให้มันอวยแสงดีๆก่อนอ่ะโอเคตัวนี้ท้องพ่อไหนท้องจะเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งหาเดือนกว่าครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งหาเดือนกว่า
โอ้ยบ่แม่น
ฮะ
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต
ท้องช็อกโกแลตครับผมหาเดือนกว่า
ท้องหาเดือนกว่าสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวก เดี๋ยวจังเบิ้งเงาหางนะครับตัวนี้บอกไง เปิดเท่าไหร่ครับ
เอาเปิดสามหมื่นสามพันบาทครับผม
สามหมื่นสามพี่น้องผู้ได้หา
เอาเลยครับ เปิดให้ซีดเลย
หาแม่บล็อกหนังหนาแล้วก็ได้ความสดพร้อมตันตัวเต็มดีนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าทางหนานะครับพี่น้องหูสันๆเขาติดปีนิดนึง ตัวนี้งามนะครับเด้อ
ถ่ายหนาเป็นหนาแหละครับยางเลยครับคนยางอยู่หรอก
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิล่อล่อไว้เบิ้งอีกข้างหนึ่งเออมาแล้วยืนมานี่
อ่าเอาทั้งพี่ก็ได้
เออ นี่บุญชูกับหารอจังหวะไทยเห็น
ตันเป็นตันละครับ
ให้พี่ให้น้องเบิ้ง นี่ เออนี่เด้อครับพี่น้องเอาห้อยวิญญาณมาทางหน้าให้มันหันหน้าไปทางพุ่น รอไว้เออนี่เอาสามหมื่นสามโอเคครับนี่
เฮ้ยมา
นี่เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวค่อยเมืองดากครับดากเป็นดาก
ให้เบิ้งหางกับไอ้ นี่นะครับอยากให้เห็นแผ่นนั่นท้ายนะครับเพียงเบิ้งเงาหางพี่น้อง อ่ะวนไปลูก
เมืองดากไปรวดเอา
นี่ ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเมืองไทยเดี๋ยวเมืองไทย
เดี๋ยวเด้อ
เป็นยางน้ำกล่องเว้ย
เออมันอย่างน้ำกล่องพี่น้อง อึ๊บ นี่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 อยากให้เบิ้งเงาหางอย่าไว้หนีลูกอย่าไว้หนี อ๋อ
หันดากให้เพิ่นเมืองกันแล้วให้เพิ่นเมืองดากเนี่ย
เออนี่นี่นี่
เมืองดากรถ
เบิ้งเงาหาง
<laughs>
อันนี้นมบติงนะครับเอานี่เบิ้งแผ่นหลังเต็ม
สีเก็บขนาดครับผมหุ่น
นี่จับได้บาได้
นอนได้เลยครับแผ่นหลัง
เอานี่ละ อยากได้กระโทษสำหรับครับพี่น้องครับ
หนาลึกมากครับตัวนี้เปิดสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับผม
ครับเอาเด็ดปล่อยเลย
นี่คลิปปวดท้องเรียบร้อยครับตรวจมือเช้านี้
ตัวต่อไปครับ
เอาแม่ลูกตัวลูกภูนี่ครับนี่
ลูกผู้แต่แล้วลูกมันตัวไหน
ตัวใดล่ะ
นี่เอาแบบรวดเร็วทันใจเลยโอ้ลูกมันนอนอยู่หันเดี๋ยวให้หอยวินไล่ลูกขึ้นครับผม
ไปขึ้นนอน ลุกขึ้นทุกเท้า
อ่ะ
ลุกขึ้น
เออนี่ได้ตัวตัวแม่มันนะครับเนาะ
ลุกขึ้นได้ไหมล่ะ ลุกเอา
ลูกทำไมลูกลูกคือบ่ลูก
ลุกขึ้นไหม
เอาเบิ้งแม่ก้อนก็ได้ ตัวนี้แม่บักใหญ่เป็นลูกผู้นะครับเด้ออยู่ข้างชิงหัวพุ่น
เอาไว้
ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ไอ้ลูกชายเคเอฟสามหนึ่งครับผม
ลูกเคเออ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวผู้นะครับเด้อแต่ว่าสีแดงคักๆนะครับตัวนี้นี่ตัวก็
มันดื้อลงเข่าเพิ่นครับมันได้ผูกไว้
โอ้เอาย่างไปลูกนี่ ย่างไปทางพุ่น
ยังไปหาแม่ผมไป
เดี๋ยวนะผมปลดง้อกันมันของเดี๋ยวนะพี่น้องอึ๊บเออไป ย่างไปอีกไหม แม่มันท้องไปหรือทับไป
ยังครับทองว่างครับผม
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
คู่นี้สองหมื่นหาแม่ลูกผู้ตัวใหญ่เด้อครับให้ลูกแดงดีดีนะครับพี่น้อง
แม่ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบเลยครับ
แม่ใส่ประมาณร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบได้นะครับ เป็นแม่บด เออนี่นี่ คู่นี้ใหญ่ ตอนนี้ก็ว่าน่าจะมีอย่างเนาะ
ครับผม
อ่ะยางมาลูกมา เออ อ่ะเบิ่งมุมนี่เห็นว่าพี่น้อง นี่ ห้าหมื่นห้า ตัวใหญ่ๆ เห็นแล้วครับ อ่ะ
สองหมื่นห้าพัน
สองสองหมื่นห้านะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
สูงร้อยห้าสิบห้าว่าสิว่า
<laughs>
นี่ เอาด้านข้างนี่เบื้องด้านข้างก่อนนี่อยากให้เห็นลายนี่เลยจังสิบ่ เงานี่ เบื้องตะลูก
แต่ลูกก็เป็นค่ารายบาทอยู่นะครับ
นี่นะครับข้อของห้อยวิ นะครับเอา พอได้ถือเลขหมู่บ้านนี่ก็มาเอาพี่น้อง <coughs> ตัวต่อไปครับ
สาวน้อยครับ สาวน้อยสาวน้อยตัวสุดท้าย
เออ โอสาวน้อยปิดท้ายแล้วพี่น้อง
ครับผม
เอางัวสาวน้อยปิดท้ายงัวจักเดือนเหรอครับนี่
ก็มันเจ็ดเดือนได้หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
หกเจ็ดเดือนสูงกับสี่ร้อยสามสิบโดยประมาณ
ครับผมลูกสาวช็อกโกแลตนะครับ
ลูกช็อกโกแลตนะครับเท่าไหร่ยังสี่หอยวิ
เปิดไว้หมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม
หมื่นสองห้าร้อยพี่น้องครับใส่ประมาณร้อยสามสิบ
สีวิมงตีเลยครับสี
มวยมองตินะครับนี่ เบิ้งหน้าเอาเบิ้งมุมนี่นะครับ แล้วก็เบิ้ง
เป็นเชือกเลยครับคล้องคออยู่แล้ว
เออ
ปลูกไว้เป็นเดือนล่ะ
นี่เบิ้งเล็บ <coughs> ยืนเทียงทีรีพี่น้อง เอา นี่นะครับหันหน้าไปทางคุณลูกไอ้มัน
มานั่งนี่
พี่น้องเบิ้งหนังตรงนี้
มานั่งนี่เร็ว
เอออย่ามาเหลียวเบิ้งกล้อง
เอาพี่มาพี่มาพี่
โซ่โตต้องหันหน้าไปตรง
เราต้องไปเลี้ยววงผีบนชุดออกมาหันมาพี่
นี่ นะเบิ้งใกล้ๆเอาเบิ้งแผ่นหลัง เดี๋ยว
เป็นเชียงค่ะดิ
<coughs> บุญสุดเออจัดเออจับไว้ก่อนห้อยวิอยากให้เบิ้งตรงๆเอออ่ะนี่แหละ
เป็นเชียงค่ะดิ
ตอนบงอข้อนี้เป็นสี่นะครับพี่น้อง
อ๋อ
นี่อยากได้ก็โทรเอาพี่น้องหมื่นสองห้าร้อย นะครับ เอา ผู้ใดอยากยกไปหลายคูใดนะครับสำหรับผู้มักหัวโล้นหรือเอาตัวนั้นใส่อีกก็ได้ รถแห่ย่างหลาย นี่ คูนี่งามงามเลยพี่น้อง
อย่าไปอีกดิอย่าไป
เออมาลูกมาเดี๋ยวสิพาเบิ้ง อันนี้เนี่ยถอดตัวแดงๆนี่ก็ได้
อย่ามาแย่งซีนเขาแม่ล่ะ
โอ้ย
ไปซีนไปซีนมัน
เนาะพูดไม่เห็นแต่ของทางหลังคนเลย
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
นี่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 อยากให้เบิ้งคูนี่ผู้ใดเบิ้งว่าชัดนี่สี่หมื่นเก้ามาเอาลูกตัวแมงงามๆนี่แหละครับ นี่ นี่อ่ะมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้เนาะให้พี่เนาะ
ครับผม
ครับผมกะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ